สวัสดีนะครับใกล้เที่ยงแบบนี้ก็ต่อกันอีกหนึ่งคันนะครับ CX5 2.0 เบนซินคันนี้ 125,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับลูกค้าก็มาแก้ไขในส่วนของช่วงล่างนะครับที่ใช้งานมาก็แสนกว่าโลก็เริ่มมีอาการ ขับแล้วไม่แน่นไม่กระชับนะครับหรือว่ามีเสียงให้รำคาญใจนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าเป็นยังไงกันบ้างซึ่งแน่นอน นะครับเราดูข้อมูลกันนิดนึงอ่ะนี่ 190,000 แล้วด้วย 29,000 แล้วโดยประมาณ ก็ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นครับ ลูกหมาก บูชยางนี่แตกแน่นอนนะฮะบูชยางนี่ไปก่อนผมบอกเสมอนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องของช่วงล่าง วันนี้จะทำคลิปแบบสั้นๆแล้วก็ลองกันไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง รถ ไม่ว่าคุณจะขับน้อยขับมากคุณจะขับถนอมขับดีแค่ไหนนะครับ สำหรับตัว Skyactiv โฉมหลังๆเนี่ยหรือรถรุ่นใหม่ๆหลายๆคันดีกว่า บูชยางเนี่ยของตัว Skyactiv เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็เน้นในเรื่องของ การซับแรงที่ดี นะครับแต่ก็แลกมาด้วย ความคงทนที่อายุมันสั้นหน่อยนึงนะผมพูดอย่างนี้ละกัน ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะใช้มากใช้น้อย นะครับ อายุมันก็จะอยู่ประมาณในเลทแสนต้นๆไม่เกินนี้หรอกบางทีถ้าใช้เยอะหน่อย หรือใช้โหดหน่อยนะครับบางทีเนี่ยไม่ถึงแสนกิโลก็ดังแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติผมพูดเลย รถยุคนี้อะไหล่ช่วงล่างไม่ได้ทำมาทนนะครับเหมือนยุครถเก่าๆนะฮะ แล้วก็ในเรทแสนกว่ากิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่า ก็คุ้มนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยใช้งานเนี่ยก็เป็น 4-5 ปีอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะมาเปลี่ยนมาโละเนี่ย ก็ ผมว่าก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ในส่วนของอะไหล่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อม หรือคิดว่าอยากจะประหยัดเงินไม่อยากจะต้องเบิกปีกนกแท้ เพราะว่าปีกนกแท้เนี่ยข้างหนึ่งก็ประมาณ 7,500 บาทไม่รวมแวตนะครับแล้วก็ไม่รวมค่าบริการ1คู่ก็ต้องตีเป็นเงินกลมๆเนี่ย ประมาณ 16,000 17,000 รวมค่าแรง นะครับซึ่งในขณะที่ V9 Race Shop เนี่ย เรา นะครับมีอะไหล่ตัวเทียบนะครับเป็นปีกนก ที่ใช้โครงเดิมของแท้เนี่ยแหละแล้วก็ทำ standby ไว้เลยเพื่อเปลี่ยนล่นระยะเวลาก็จะมีเปลี่ยนบูชใหม่หมดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับบูชก็เป็นบูชเทียบพูดกันอย่างนี้แล้วกัน นะครับลูกหมากเป็นลูกหมาก งานคุณภาพเกรดเป็น งานเกรดญี่ปุ่นแล้วกันพูดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พวกชุดแหลกคันชักต่างๆนี่ก็ได้งานคุณภาพดีมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าได้มาเนี่ย ถ้ามีปัญหาก็เอามาให้เราดูก็ได้นะครับงบประมาณก็อย่างที่ลงไว้ที่หน้าเพจ เนี่ยอย่างเงี้ยตกหลุมเงี้ยเนี่ยขึ้นเนินฝาท่อนี้นิดนึง มีนิดหน่อยนะครับคันนี้มีเสียงนิดหน่อยงบประมาณเนี่ยทั้งเซ็ต ลูกหมาก แหลกลูกหมากคันชักลูกหมากกันโคลงหน้าลูกหมากกันโคลงหลังปีกนกข้างหน้า ใน budget ที่เราเซ็ตโปรโมชั่นไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆรู้สึกจะ 12,800 บาท นะครับถ้าจำผิดขออภัยพูดง่ายๆว่ากำเงินมา 13,000 บาทเนี่ยยังไงก็จบงานแล้วก็มีทอน นะครับนะฮะเหลือลูกค้านำไปตั้งศูนย์เท่านั้น แล้วก็ใช้ไปอีกยาวๆแสนกว่าโลครับ นะฮะ บางครั้งเนี่ยช่วงล่างเนี่ยถ้ามีเสียง ดังประมาณนึงแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะลามไปยังแหลกพวงมาลัยได้นะ ถามว่าแล้วเราจะตัดสินยังไงผมก็จะย้ำเหมือนเดิมครับ1ถ้าเกิดคุณขับแล้วช่วงล่างของคุณไม่มีเสียงอะไรเลยอันนี้ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ 2ขับแล้วรู้สึกว่า ความคมของพวงมาลัยหรือความกระชับ มันไม่เป็นไปอย่างใจเราต้องการมันรู้สึกมันแย่กว่าเมื่อก่อน อันเนี้ยพิจารณาเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจเช็คบางที่แล้วเขาก็แจ้งว่าบูทมันฉีกอย่างนั้นอย่างนี้สำหรับผมนะบางทีเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเพราะว่าอะไร บูทปีกนกทรงพวกนี้เนื้อยางมันเยอะ นะครับใช้ไปไม่นานครับใช้ไปไม่นานมันก็แตกด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปคาดหวังว่า ตรวจเช็คไปแล้วจะไม่มีรอยอะไรเลยมันคงไม่ใช่นะครับผมบอกอย่างนี้แล้วกันไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะเสียเงิน เยอะผมพูดเลยคุณก็จะเสียเงิน ง่ายเกินไปหรือใช้ไม่คุ้มนะครับเนี่ย อันนี้มีเนี่ย วิ่งลงเนินเนี่ยดังกกกกนิดนึงเดี๋ยวลองใหม่นะฮะ เนินนี้ไม่ชันไม่เป็น นะครับ แต่โดยรวมคันนี้ถือว่าเงียบนะครับช่วงล่าง ถือว่าดีครับ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยหรือตกฝาท่อเนี่ยจะมี เนี่ย ข้างหลังก็เหมือนจะมีเสียงนะคันนี้ ข้างหลังถ้ามีเสียงต้องดูลูกหมากกันโคลงหลังกับ ตัวเบ้าโช้คด้านบนข้างหลังนะฮะว่ายางมันฉีกหรือเปล่าจะมีอยู่ประมาณนี้เท่านั้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ยบูชไม่เคยเจอว่าเสียง่าย นะครับ นะฮะ หลักการการตรวจเช็คนะครับเหมือนกันนะครับทั้ง CX5 แล้วก็ Mazda 3 Skyactiv ตัวรหัส BMBN นะฮะ เหมือนกันนะครับชุดช่วงล่างเขา แทบจะก๊อปกันมาเลยนะครับ ถึงบอกว่าเอ๊ะทำไม CX5 ถึงเป็นรถที่ขับดีเพราะว่าอะไรพื้นฐานช่วงล่างเขาคือรถเก๋ง นะครับ เราก็แค่ทำให้มันสูงขึ้นให้มันมีระยะเคลียร์แลนซ์ใต้ท้องรถที่มันสูงขึ้นทัศนวิสัยดีขึ้น มันก็ไม่แปลกครับที่รถมันจะ ขับดีขับสนุกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันเนี่ยในแพลตฟอร์มของ Mazda Skyactiv เนี่ย Mazda 2 Skyactiv เนี่ยกับ CX-3 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แชร์กันอยู่ นะครับ ก็คือช่วงล่างจะคล้ายๆกัน นะฮะปีกนกไม่เหมือนนะครับปีกนกจะไม่เหมือน แล้วก็พอมาในเป็นโฉมปัจจุบันของ Mazda 3 Sky ก็ที่เป็นตัวรหัส BP นะครับ ตัว BP เนี่ยเขาก็จะแชร์แพลตฟอร์มกันกับตัว CX-30 นะฮะก็คือมีลักษณะใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันจะได้เห็นไอเดียกันเห็นภาพกันว่า เวลาเรา service หรือว่าทำไมสมรรถนะรถมันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้เมื่อเทียบกัน นะครับ ในตระกูลของช่วงล่างเนี่ยของ Mazda Skyactiv ปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีเหลือแค่ CX5 CX8 แล้วก็ Mazda 3 ตัว รหัส BM นะครับก็คือ Skyactiv ตัวแรก BM BN เนี่ย ที่เป็นปีกนก เต็มระบบอยู่เนอะ แต่พอมาเป็นตัวหลังๆเนี่ย CX30 Mazda 3 ตัว New Model แล้วกันพูดอย่างนี้นะครับก็ไม่ใช่แล้วด้านหลังก็จะเป็นคานนะครับ ซึ่งแน่นอน ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่า ตัวที่มันเป็นคานเนี่ย การ โดยสารหรือการขับขี่เนี่ย สู้ตัวที่เป็น ปีกนกไม่ได้นะครับ ความแน่น ความนุ่มนี่ก็ต่างกันเลยโดยสิ้นเชิงนะฮะ ไปครับลองดูครับ คันนี้ถือว่าดีครับช่วงล่างไม่ได้แย่นะ ไม่โทรมครับเจ้าของรถใช้ดีครับ เสียงไม่ได้ดังรัวเลยครับบางคันนะครับเข้าถนนตรงนี้เนี่ยดังกกกักกกกักกกกักรัวตลอดทางเลย นะฮะ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะทดสอบก็ลองไปหาถนนแบบนี้ก็ได้ นะครับ อย่างคันนี้ถามว่าในมุมมองผมนะลูกค้าจะไม่ซ่อมเลยจะใช้ต่อก่อนก็ได้ ไม่ได้แย่คันนี้ นะครับ แต่บางทีลูกค้าเนี่ย ต้องการให้มัน จบ ก็คือ ทีเดียว นะครับถือว่าคุ้มแล้วกับการใช้งานที่ แสนกว่าโลอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าช่วงล่างเดิมๆก็ อยู่แล้วอ่ะพอแล้วก็เปลี่ยนก็ได้เพราะว่าการดูแลรักษาเนี่ย ในรถยนต์นะบางทีก็ ต้องอยู่ที่ความพอใจของเจ้าของรถด้วยนะครับบางท่านเนี่ยช่วงล่างแย่มากๆยังไม่เปลี่ยนเลยก็มี นะครับแต่ถามว่าในฐานะที่เราเป็นร้านเป็นอู่เนี่ยก็อาจจะต้องช่วยดูในส่วนของความปลอดภัยเช่น ถ้ามันแย่มากก็คงต้องแจ้งนะครับว่าพี่ครับเสียงดังขนาดนี้แล้วเนี่ย สภาพนี้ผมว่ามันดังเกินไปแล้วพิจารณาเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไร ที่เราเจอกันตามท้องถนนครับขับไปแล้วล้อแบะ ออกมาล้อพับเข้าไปอย่างเงี้ยก็เพราะว่าลูกหมากมันหลุดนะฮะ บูชเนี่ยบูชยางเนี่ย มันแตกเนี่ยยังไงมันก็ไม่หลุดครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้องอยู่ด้านใน นะครับถามว่ามีอันตรายหลุดถ้าเขาหลุดเขาจะหลุดแบบล้อไม่พับ นะครับรถก็อาจจะเสียการทรงตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลูกหมากหลุดเนี่ยเรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ และส่วนใหญ่มักจะจบไม่ค่อยสวย นะ อันนี้ก็ถือว่า ก็แน่นๆอยู่เหมือนกันนะนี่คันนี้ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คอีกทีนึงครับว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราติดตามกันในตอนต่อไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่องของช่วงล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะยังไงขอบคุณทุกท่านมากมีคำถามก็โทรเข้ามาได้ที่ 0816111623 นะครับที่ร้านจะหยุดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ รบกวนนัดต่างๆใน inbox ก็จะดีที่สุดนะฮะเวลาทำการก็ขอเป็นตอบแชทยังไงก็ไม่เกิน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วกันหลังจากนั้นก็ขอให้แอดมินเขาได้พักนะฮะ เพราะฉะนั้นพิมพ์เข้ามาถ้ายังไม่มีใครตอบก็ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเขามาอ่านแล้วเขาจะตอบทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย